สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของระเบียบเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการจัดงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามระเบียบนี้เนี่ยก็หมายถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดงานในวันสำคัญต่างๆนะครับ วันสำคัญต่างๆ ตามระเบียบนี้ที่เขาสามารถให้เราสามารถเบิกจ่ายงบประมาณในการจัดงานได้เนี่ยมีวันอะไรบ้างนะครับ ในระเบียบข้อ 9 ได้กำหนดเอาไว้นะครับ วงเล็บ 1 ก็ได้แก่วันสำคัญทางศาสนานะครับ เช่น วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชาเป็นต้นนะครับ วงเล็บ 2 วันสำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น วันปิยมหาราช วงเล็บ 3 วันอื่นๆ ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ เช่น วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติ และวันท้องถิ่นไทยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการจัดงานวันสำคัญสำคัญต่างๆ เหล่านี้ ท้องถิ่นสามารถจัดได้และเบิกจ่ายงบประมาณได้ด้วยนะครับ ส่วนในรายละเอียดเบิกจ่ายอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ